เมออินโฟดักไมซ์เซิร์ฟไมเนมอีสวาตนาตลาดเงินทุเดย์ไอวอนพรีเซนต์ยูอัพแบดเฮาส์แอนด์แบดโปรดักต์อินโอท็อปดิสโปรดักต์อีสแฮ แบ็กคำอินเมนี่ไซส์แอนด์สไตล์ไพร์สตาร์ทที่100บาทครีสต์คอนแทคเมียศูนย์แปดเจ็ดศูนย์ไฟท์ทรี One, eight, six, f i ินบ n b o x วาสนาตลับเงิน See you soon. Thank you.